ไปแล้วกูไปแล้ว
อุ้ยเหี้ยเสียงดังเสียงดังเสียงดังสัตว์เสียงดังสัตว์
ไอเชฟวิ่งมาเชฟ ไอเชฟกลับมาเชฟ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียงเพลงโคตรดังไอ้สัตว์
ไอเชฟ กลับมากลับมา
โอ้ยไปอยู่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 
วิ่งมา
ว้าย
เฮ้ยอย่าลืมกินน้ำนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วเชฟ
เพลงดังสัตว์เพลงดังสัตว์เพลงดังสัตว์ ไปป่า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 ไป
โดนปะวะ
เดี๋ยวก่อนกูลดเสียงเพลงก่อนดิ
เชฟดู
โอ้โห
แป๊บมึงเดี๋ยวกูเล่นเอง ว้าว
เดี๋ยวนะ
โดน เฮ้ย เย้คอปเตอร์ไม้ไผ่
นี่คืออะไรเฮ้ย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 เขาตัว เฮ้ยเสียงเพลงดังมากเลยกูจะทำยังไงดีนี่ ปิดเสียงแม่งเลยเฮีย
music ดิ
เอ้า
แป๊บ มึง
Sound Effect อ๋อ music อ๋อ
ได้ป่าวะ
กูปิดผิดอัน
เฮ้ยเชฟ
ฮะ
อย่า
เฮ้ยกูปาระเบิดด้วยกูปาระเบิดด้วยกูปาระเบิดด้วย
ไม่เดี๋ยวกูล่อมาแล้วมึง มาเดี๋ยวกูล่อมา
ไปปาระเบิดไปแล้วหนึ่งดอกไอ้น้อง
เฮ้ยมึงลองมันมาหน้าประตูดีกว่า
ได้ครับได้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 
เฮ้ยมันโดน โดนวะไอเชฟ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยกูโดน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 
กูบอกแล้วให้มันเล่นหน้าประตูเชฟเร็ว
อือ
หิว
กูเปิดไม่ได้กูเปิดไม่ได้
ตายปะวะ มันตายปะวะ
อะ ไม่ตาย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 
เฮ้ย
โอ้ยเฮียเพลงดังมาก
เฮ้ย
อุ้ยเอ้าแล้วกูโดดได้ไงเนี่ย
เปลืองเกาะจัด
เอาคอปเตอร์ไม่ไผ่ อุ้ยถอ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 ย
เฮ้ย ระเบิดมันเข้าเหรอวะ ไม่เข้ามึงต้องเอาประตูออกไปก่อน
เออนั่นแหละ กด L
เดี๋ยวกูรอเองเดี๋ยวกูรอเอง
โอ้โหแล้วแม่งเดินไปเดินมา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันปล่อยลูกมันปล่อยลูก
ลูกอะไรอ๋ออ๋อเห็นอะไรละ
มาก่อนมาก่อนมาก่อนมีปืนไหมมึงมีปืนไหม
โอ้ย มี
มึงเล็งไกลๆเลย เป้งเลย
อ่ะอ่ะ
นี่แมนเจอร์
เฮ้ยอุ้ย
มันต้องเล่นอย่างนี้มันต้องเล่นอย่างนี้มันต้องเล่นอย่างนี้
อุ้ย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  เฉีย
เฮ้ยกูปาระเบิด
เอาแล้วกูโดน
เฮ้ยเกาะกูหมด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 
เฮ้ยเกาะกูเกาะกูเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อนโอเค
ไอเชฟมึงเห็นทางบันไดทางซ้ายปะ
มาทางซ้าย
กระจกฝั่งนู้นอะ
อ่ะฮะเห็นกระจก
กูน่าจะน็อกวะถ้าวิ่งไปอะ วิ่งไปหลบข้างล่างไหม
ไหนมีข้างล่างไหนอีกอะ
นี่ตามมา
<laughs>
ตามมา
มันจะหลบได้จริงเหรอ
ไม่รู้วะ เผื่อมันมีอะไรให้เล่น
แต่เห็น แต่เห็นเขาว่ามันฆ่ายากมากเลยนะ
นี่ไง นี่ไงมีให้เล่นตรงนี้ไง เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชฟ
อุ้ยอุ้ยเฮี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 ย
ออกมา
แม่มึงนะฮะ อุ้ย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 
อุ้ย แตก
เอ้าไอ้เค เอ้า เชีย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  แม่งขึ้นไม่ได้ด้วย
ใช่
ไอ้เคกูทำยังไงดีอะ
เอากูกด restart เฉยเลย
เอ้ามึงไปเกิดใหม่แล้วนั่นน่ะ เอ้ย
เฮ้ยไม่เกิดตรงที่นอนข้างหน้า
อ๋ออ๋อเกิดหน้าเกิดหน้านั่นเหรอ
แต่ไม่มีอะไรเลยนะ
เอา
เฮ้ยของเต็มตัวของเต็มตัวของเต็มตัว
เอาแสดงว่าตายเกิดได้เหรอ
แต่ต้องอัพยาว่ะเกาะเกิดหายหมดว่ะ
อืม เออ
มึงอยู่ไหนแล้วอะ
อยู่กับมันเนี่ย
เอ้ยมึงจุกไว้มึงจุกไว้
เออ
ที่เมื่อไหร่จะตายวะ
เฮ้ยกูจุกกับมันได้กูจุกกับมันได้กูจุกกับมันได้
เอ้ย
เออ อุ้ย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 
จะต้องเล่นจุกแล้วว่ะ สวยสวยสวยทำดีทำดีน้องทำดีทำดีพี่ยืนให้กำลังใจ
เออ อุ้ยอุ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วระเบิดหมดแล้วระเบิดหมดแล้วโมโลทอฟหมดโมโลทอฟหมด อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ ไอ้เหี้ยพอกูเข้าไปแม่งปั่นสปินกูเลย เดี๋ยวกูกดเกิดนะ
แล้วกูกดเกิดด้วยไหมเนี่ยต้องกดเกิดด้วยเหรอ
มึงน็อกแล้วเหรอ
น็อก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  เอ้ยเดี๋ยวมึงเกิดก่อนมึงเกิดก่อน
หมดแล้วท้อหมดแล้วดิ
เออโมโลทอฟกูก็หมดเอ้ยแต่มีขวดกับผ้าเพียบเลย
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ กูจำไม่ได้ว่ะมันมีตรงไหนบ้างวะเออนี่ไงนี่ไงขวดเต็มเลยในห้องเก็บของอ่ะ
อ่ะฮะ แล้วไอ้ไดนาไมต์ที่กูเอามาทำพัดแสงอะไรวะเนี่ย
ก็เอามาบวกกันเมื่อกี้
ไดนาไมต์ก็เลยสองลูก
เข้าไปเอาขวดข้างใน
นี่กูเพียบ
เอามาให้กูว่าอะไรแล้วมึงล่อไว้อะ
เดี๋ยวนะเรามี chainsaw ทำไมเราไม่ใช้วะ นี่ไงไอเค
อืม
เรามี chainsaw ทำไมเราไม่ใช้วะ
คืออะไรวะ
อุ้ยแต่เลือดกูก็จะหมดดิเฮีย
ขวดเหล้ากูไม่มีแล้ว คืออะไรเชนซอนคืออะไรอะ
เลื่อยไฟฟ้าไง
เรือดำไม้เราก็มีนะเว้ย พอล้มเสร็จปุ๊บมันก็จะสตันกูแล้วขว้างระเบิด
อ่ะเพราะฉะนั้นกูจุดไดนาไมต์ก่อนนะโอเคป่ะ ปึ๊บ
เอ้ยมันมีเวลานะเว้ย ชิบหายไรสัตว์ เอ้าแตกใส่ตัวแต่แม่งไม่โดน
โอ้โห เฮ้ย โอ้ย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 
โอ้ กูจุกกับมันอยู่มึงคว้างอะไรมาดิดักหน้า
ได้ไหมหมดได้ไหมหมดหมดแล้ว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 
โอ้ ไอ้เหี้ย กู restart ใหม่ก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 กูชุบได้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 
มันวิ่งกลับเหรอ
ไม่ใช่วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับโอเคชุบละชุบละชุบละ อืม ก็คือจังหวะตอนมันจะทุบอะมึงกดกระโดดหนีเว้ย
เฮ้ย
มึงกดกระโดดถอยหลังอะ
ภาพกูค้างอ่ะ
โอ้ มันแหลกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูจุดอยู่
ชิบหายละ
จุดไปปะ
อุ้ย มันทุบมึงอะมันทุบมึงอะ
จุดได้ปะ
กู
จุดได้ปะ
ชุบมึงไม่ได้อะมันอยู่ที่ตัว
เออมึงกูล่อให้กูล่อให้กูล่อให้
เออ
มึงขว้างมันอยู่ที่กูอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้ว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 
งั้นกูกดเกิดเลยนะ
กดเกินเลยเกินเลยเกินเลย โอ้ย
ต้องไปอย่างงี้แล้วว่ะ
มากูต้องจู้กับมันนะ
ไม่งั้นมึงก็เอาธนูยิงมาเรื่อยๆอะ
ธนูมันไม่แรงหรอก เออ เฮ้ย
เฮ้ยตายจบ
ตาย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 
เฮ้ยเหลือลูกเหลือลูก
สัตว์ เชี่ยเด็ก เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยสัตว์
ทำไงต่อ
<laughs> นี่
นี่ไงฮิวเด็ก
ฮิวเด็กฮิวเด็ก
เอ้ยมึงฮิวมึงฮิวมึงฮิวเหรอ
นี่ไงกูฮิวละกูฮิวละกูฮิวละ
คาซินอยู่ ไปกลับที่เดิม
กลับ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 
โอ้โห
โอ้ ย
เหี้ยกูแทบลากเลือด
แม่งตายเกิดตายเกิดอยู่นั่นแหละ เอ๊ะทางนี้ถูกต้องแล้วเนาะ
กูฮิวมิก ถูกแล้วถูกแล้วกูฮิวมิกกันเลย ฮิวมิกแม่งรีเลือดเร็วจัด
โอ้โห โอ้โห
<coughs> ตรง ไปตรงไปตรงไป เครื่องเร็ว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 ยัดเครื่องยัดเครื่อง
ครับพี่ อ๋อตรงนี้นี่นี่ อือ
เอ้ยเด็กลอยว่ะมือมึงอยู่กับมึงมือมึงแนบข้างตัวเลย
อือ มา
ไอ้ลูเคส เอ้ยมันมีอะไรให้ดูอะมึงหยิบขึ้นมาดิ เอ้าคีย์การ์ดอะไรไม่รู้
ไม่ได้อะ ใช่มันจะเป็นคีย์การ์ด คีย์การ์ดซาฮารา
แล้วมึงจะกดใหม่ในเกมพูดทำไมวะ
นี่ไง life simple request ก็คือ ต้องเป็นเด็กที่มีชีวิตแล้วเท่านั้นเว้ย
อ้าวแสดงว่าตายแล้วทำไงต่อ
นี่ไงอะไรเนี่ย two second artifact อ๋อใช้นี่
โอเค
สแกนการ์ด slash
เคนชิน
ไป ก็คือเราก็ต้อง อะไรวะ เราต้องเอาเด็กที่มีชีวิตอ่ะคือเราต้องเอาเด็กที่มีชีวิตอ่ะมาเว้ย
บวก
ก็คือเราก็ต้องทำให้เครื่องบินตกอ่ะเราต้องเอาเด็กมาเว้ย
ทางนี้ป่าวะ
คือไฟแช็ก
Loading
เอา
อ้าวแล้วมึงกับกูสวนกันทำไมอะ
เอา เอาทำไมสวนกันนะ
มึงไม่เข้ามา
มึงเอาไปไหน
อ้าว มึงเอาไปไหน
เดี๋ยว เอาเออแล้วทำไมมันสวนกันวะ ทำไมมันสวนกันวะไปคบว่าไงวะ
นี่คือรังอะไร โอ้โหรังเหี้ยอะไรเนี่ยแข็งจัด ต้องใช้อันนี้บอกว่าวะ
ใช้นั่นน่ะไอ้
สเต็ปปะหรือยังไงต้องใช้สเต็ปไหม
ไม่ต้องสเต็ปทั้งนั้นแหละไป บัก บัก
กูโดดลงได้เลยปะ
ไม่ได้สูงสูงสูง โอเคแล้วก็ใช้สกูบ้าอีกรอบหนึ่งเหรอ เนี่ยมีถังออกซิเจน
อืม เก็บดิ
บุ๋ม
ไหนอะ ต่อม
นี่คืออะไรโอ้ย
ไอ้เหมือนใบนั้นไงที่ว่าต้องว่ายน้ำไปด้วยใบหน้าถ้ำอะ
อ๋อ
เฮ้ย เจอประตูเลยนะ
ประตู artifact
กูไม่ถอดสกูบ้านะ
สี่สี่สี่
เฮ้ย
เอาสกูบ้าออกก่อนไอ้เหี้ยมันบังวิสัยทัศน์ นี่คืออะไรนี่
ก็ต้องไปทางซ้ายใช่ไหม
มีทั้งซ้ายและขวา
โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายอัปรี แล้วทำไมอะไรทำไมมีคนแบบ เนี่ย
นอนตายเยอะจังวะเหมือนแบบอดอยากอะ แล้วเหมือนเพิ่งตายแล้วแต่เนื้อยังติดอยู่เลยอะ
มันเหมือนคือแบบมันเหมือนไอเนี่ยอะไรวะมันเหมือนโดนรังสีอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนแบบนิวเคลียร์ เอาทางมันเชื่อมกันดีกว่า
อ้าว
เอานี่ไงเค
สุดท้ายแล้วเราก็มาจบกันทีเดียว
ไอเคตรงนี้มีทางไปต่อนะ เอ้ยเอ้ยนี่มันทางที่เรามานี่หว่า
ฮะ
ใช่ไหม นี่คือทางไหนนี่
อ้าวแล้วกูลงมาไหม
เอาข้างล่างมีอะไรเค
ไม่มีเลย ข้างบนมีอะไรทางอะไรไปปะล่ะ
มันมีทางไปอยู่ก็คือมึงไต่เชือกขึ้นมาแล้วก็อยู่ทางขวา
เออขึ้นดู เองก็ขึ้นไปข้างล่างเหมือนดำน้ำอะ
เอา กูว่ามันต้องมีเลสในนั่นแน่ เดี๋ยวก่อนขอกินข้าวกินปลาก่อน เอออีทครับดริง อร่อยเหาะ ทำไมทางมันมืดเหลือเกินนี่หมายความว่าไงนี่ อ๋อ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 
Hey, what is this?
นี่คือกระดาษวิจัย
กระไดวิจารณ์
ข้างหน้ามีทางไปต่อครับ
คือเรามาถูกเลยนะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ออกถ้ำนะ
หรือเปล่าวะเฮีย เดี๋ยวนะ มันทางเก่าหรือเปล่า
เอ๊ะทางมันคุ้นๆไอ้เหี้ย
เอ๊ะทางคุ้นๆนะ
ต้องระเบิดยังทางใหม่ทางใหม่ระเบิดเลย เฮ้ยทางใหม่ทางใหม่ทางใหม่
เนี่ยเฮ้ยทางใหม่ทางใหม่ เฮียแม่งทำให้ดูคุ้นทำเหี้ยอะไรอื้อ
อุ้ยไอ้เหี้ยระฟันทำไมอะไร
โทษทีครับ
น้อง
โอ้โห
โอ้โห what the fuck
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ยซื้อข้าวก่อน ซื้อ โซดาสิง โอ้โห เฮ้ยนั่งพักก่อนเหนื่อยครับ กูเหนื่อย ไปต่อครับ นี่คือ
HDMI
HDMI ไม่มีสัญญาณ
ซึ่งไม่มีที่อะไรไปต่อดีกว่า เฮ้ย M16 ป่ะเอาไม่ใช่
อะไร F16
ทุบกล่องนี้ทุบกล่องนี้ทุบกล่องนี้เผื่อมีอะไรไหมอุ้ย ขี้แล้วฟันหัวกูทำไม
มึงมาอยู่ในรัศมีดาบกูทำไม
กูทุบเองมา
โอ้ยเหี้ยกูไม่ทุบแม่งละ ไอเคตัวนี้มีทางไปต่อ
เอางั้นไปต่อเอ้ามึงอยู่ไหนวะ
มานี่มานี่มานี่ ตรงมาตรงมา
มันคือ ไปไงอะ
นี่ทางไปต่อ
เอ้า
อู้ ไม่สนหีสนแต่อะไรแล้ว
เฮ้ยลิฟต์ป่ะแล้วคือมีชั้นบนป่ะ
ลิฟต์ ใช่ขึ้นไปชั้นบน
ต้องหยอดเหรียญนะ
ต้องหยอดเหรียญต้องหยอดเหรียญเพื่อขึ้นลิฟต์เหรอ
เอ้ยไม่การ์ด key การ์ด
อ๋อ อ๋อก๊าซสแลชโอเคโอเคโอเค
กูแตะแล้วกูแตะแล้ว กูแตะแล้ว
<sighs> ก็ดีนี่ ไป
เราต้องกระโดดเว้ย เพื่อแย่งมันขึ้นเร็วๆเว้ย
เพื่อเฮียอะไรวะ
เวลาเราลอยบนอากาศน้ำหนักเราจะไม่ถ่วงลิฟต์เว้ย เนี่ยทฤษฎีใช่ไหมใช่ไหม
แต่ว่า ไม่ใช่แต่ว่า
มันก็ถูกใช่ไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าเวลาตอนมึงกระแทกลงอะ
เอา
น้ำหนักมึงก็กระแทกลงอยู่ดีอะ
มันเป็นกระจกไหมมึงลองไปเดินเดินเดินไปเหยียบดิ
นี่กระจกแม่มึงอะ
อ๋อไม่ได้ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
นี่ไงที่เราดูในวิดีโอไงที่ว่าเด็ก เด็กน้อยนั่งฮอดูเราดูอันเนี้ย
ใช่ดูศูนย์วิจัยเนี่ย
มุยหิมะ
โอ้หิมะ สุดยอดไปเลยครับพี่
ไปคุณนำเลย
นี่คือ artifact โอ้โห
คุณจะจบแบบไหนมันมีสองแบบอะไม่รู้อีกแบบมึงทำไงอะ
ใช่มีอยู่สองแบบ นี่คืออะไร ลิฟต์ นี่โอเค emergency shutdown นี่ไง มึงจะให้เครื่อง shutdown มึงจะให้เครื่อง shutdown หรือมึงจะ
เฮ้ยอันนี้คุณ หรือว่า
activate ตรงนี้ อ่ะมึงเลือกอ่ะ
คือยังไงวะก็คือถ้า
ไม่
activate ก็ลูกก็รอดใช่ไหม
ใช่ก็คือแต่มึงต้องหาตัวตายตัวแทนมาเว้ย
ถ้าดาวอะ
มึงต้องหาตัวตายตัวแทนก็คือไอเนี่ยเครื่องบินเนี่ยก็จะตกมึงต้องเอาเด็กเนี่ยที่อยู่ในเครื่องบินอ่ะเอามาใส่เครื่องเฮียนั่นอ่ะ แต่
ไป
ถ้ามึง emergency shutdown อ่ะ ก็คือลูกมึงก็จะ ตายแต่ไอคนในเครื่องบินก็จะรอด
นั้น แล้วแต่คุณ
<sighs>
ผมให้คุณคิด
เราต้องยอมเสียสละหนึ่งเพื่อให้ได้ทั้งหมดเว้ยกูขอ shutdown แล้วกัน
ลองดู
กดเนี่ย are you sure เนี่ยเห็นปะ sure
เย่มึงกด ดิ
emergency shutdown มึงต้องกดด้วยเว้ย
เอากูต้องกดด้วย
ใช่มึงเห็นด้วยกับกูหรือเปล่าเนี่ยมัน1/2เห็นปะ
มี Y กับ
มึงกด E ไปเถอะไอ้เหี้ย มา
กูก็เข้าคาสิโนด้วยเลยไง
ใช่กูเข้า cutscene ด้วย
กระทืบ key board แม่งโป๊ะ
เหี้ย key board ละ20เอ้ย
เออกด Y ดีนะกดถูก
กด Y กด Y
กับดาว activate
เรียบร้อย shutdown ดับครับ
คืออะไรอ่ะมันสั่งการด้วยไฟฟ้าเหรอไอ้ที่มันเป็นหินไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเป็น มันคือคล้ายเหมือน EMP อ่ะแบบเป็นระเบิดไฟฟ้าเว้ย
คือไงต้องมีแหล่งจ่ายไฟเหรอ
มันคือระเบิดสนามแม่เหล็กอะว่าง่ายๆเถอะ
มึงดูดิมึงดูดิไอ้เหี้ยไม่มีสายไฟรอบเลยอะ
ใช่ดับ
มันไม่มีสายไฟนะเว้ย
ดำเลย ดำเลย
ไป
ช่างหัวแม่งทฤษฎีเดี๋ยวว่าไป
ไปหยอดเหรียญ
หยอดเหรียญครับ
มึงหยอดเหรียญเลย
หยอดเหรียญที่อะไรกาสแลชเนี่ย
เหรอ
กาสแลช
เฮ้ย cutscene เปลี่ยนว่ะ เฮ้กูถือมีดรอแล้ว
มากูถือด้วย
ตัวกูอย่างโล้นอ่ะ กูไม่มีอะไรเลยชุดกงชุดเกราะ ถ้าเจอหญิงบอกคือ
คือเนี่ยคือเราคือเราสละ
ใส่เดี่ยวได้แหละ
คือเราสละลูกตัวเองเพื่อให้คนในเครื่องบินรอดเว้ย
เออแล้วเราก็ตายแทน
เพื่อเฮียอะไรวะ
<laughs> เพื่ออะไรเนี่ยเราทำเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อความฮาเว้ยเพื่อความสนุก
เฮ้ย เฮ้ยถ้าเรากดอันนั้นมันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะเว้ยเฮ้ยมันกด
อุ้ย
L เผาได้ว่ะ
อะไรกด L เผาหมายความว่าไง
อ๋อไม่ใช่กด L คือจุดอันนี้โทษทีตกใจไปหน่อย
<laughs> กดมึงจะเผาแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเหรอ เฮ้ยขวดน้ำ นี่คืออะไรในดาไมต์อ่ะ เฮ้ยอีเคทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไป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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่า
โอ้โห อ๋อต้องดื่มด่ำกับบรรยากาศว่างั้น
ใช่ มาเอาไฟแช็กลงดิ
ลงตะเพียเลยอะมืดดิ
กด L ดิ ลองกด L ดูดิลองกด L ดูดิสว่าง
สว่างสตีนเลย
เออ
<laughs> มืดมืดสัตว์เลย
คุณเลย
โอ้ตอนนี้มีทางไปต่อ ลงครับ
ไปต่อแล้วก็ลงสิครับหรือว่ากูต้องหรือกูหรือมึงวะเทปที่ต้องเสียสละเนี่ย
เสียสละอะไร
ก็มีก็เราปิดเครื่องไว้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
มีมึงกับกูที่มีชีวิตไง
<laughs> มึงไง
<chuckles> <laughs>
มันไม่ยากเลยเว้ยเพื่อนเอ้ยมันไม่ยากเลยเว้ยเพื่อนเอ้ย
มึงคิดยังไงวะ
ทำไมว่าถ้าหากว่ากูเสียสละตัวเอง คือยังไง
ก็ไม่รู้ไงมีมึงกับกูไง
ก็คือมัน ก็คือมันจะเข้า cutscene ป่ะ
ไม่รู้ดิ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วนี่คือมันให้ไปไหนต่อนี่
มึงหรือกูวะ
นี่คืออะไรมีแก้วกาแฟหมายความว่าไงนี่
กูขอเดินตรงไปดูแป๊บนึงนะ
หมายความว่ามีแก้วกาแฟอยู่ในถ้ำนี่ คนป่ากินกาแฟเหรอ
ทางนี้คืออะไรอะทางที่เรามาปะ
ไม่ใช่นี่ทางใหม่ทางใหม่ตลอดเลยนะตอนเนี้ย
ไม่ให้เราลงไปทำอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ เฮ้ย
มี flare ไหมว่ามึงยิง flare ไปหน่อยดิ
แฟร์มี มีอยู่สี่ ปิ้ว
เฮ้ยจะยิงโดนกูด้วยไอ้เหี้ย
เอา เอา <laughs> มันให้นี่เหรอมันให้ไดนาไมต์เหรอวะ กูว่าใช่โอเค เนี่ย นี่ไง
เดี๋ยวกูซัดเองเพื่อนหลบเลย
เอาเลย นี่นี่นี่อ๋อมันมีหินให้หลบเนี่ยตรงนี้เห็นป่ะ กูได้ยินเสียงอะไรวะ ไป จุด
ไปที่
นี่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 มันนี่นี่มันมาหลบมาหลบนี่ เอา เอาเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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  เฉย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 อะ โอ้โหหินบังเต็มทางเลย
เฮ้ยแต่กูหันกลับไปนี่หินหายไปแล้วนะ
เฮ้ย
เราออกไปทำไมอะ
เราออก
ออกมาพรื้
เฮ้ย cutscene อ๋อนี่ไงเครื่องบินเครื่องบินก็ยังรู้เครื่องบินก็ยังอยู่รอด
เฮล
ก็คือคนในเครื่องบิน
เฮ้ยฉากคริสต์มาสเหรออันนี้คือฉากคริสต์มาสเหรอ
คิดมาเทียเลยล่ะ
ไม่ปกติมันหิมะไม่ตกนะ
ไม่รู้โว้ย
ดูอ่ะ
โธ่จิมมี่มันชื่ออะไรวะมันชื่อจิมมี่ปะ
จิมมี่ใช่ละ เฮ้ยจุดไฟแช็ก
จุดไฟแช็ก
เผารูป
โถเฮียน่าเศร้า
โอ้โหแม่งจุดริมแต่ไฟลุกตรงกลาง
อื้อหือ อะไรครับเนี่ยแล้วเลือดกูก็ลดลดๆนี่หมายความว่าไงนี่เฮ้ยเอา
What
เอาแล้วกูโดดเอาแล้วกูโดดมาทำไมนี่
กูจะตายไอ้เหี้ย กูจะตายไอ้เชฟ
กูก็จะตาย
กูไม่มีวอร์มสูท
เฮีย กูใส่เสื้อกันหนาวเลย
ทำไงต่ออะ
ไม่รู้เอาอย่าบอกว่านี่คือจบเกมแล้วเหรอ
ไม่จบไม่จบสิ
อย่าบอกมึงจะเข้าไปข้างใน
ไอ้เหี้ยถ้ำนั้นกูไอ้บันไดนั้นยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อไอ้ที่ทางเป็นทางลงกันนะ
ใช่นี่คือจบแล้วเหรอครับ
ไม่รู้ดิ
ปกติจบมันต้องเป็นอันนี้ดิ
เป็นอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละคีโม
แป๊บมึงนะแป๊บมึงแป๊บมึงก่อกองไฟแป๊บมึง
ได้ ลงไปจะเป็นอะไรกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ ก็ทางเดิมอะ ใช่ป่าววะ เฮ้ยไม่ใช่ทางใหม่ทางใหม่
เฮ้ย
ยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรหมายความว่ายังไม่จบ เฮ้ยประตู
เอาหินวางหินวาง
ไม่มีหินว่ะ
เอาประตูล็อก คืออะไรอะประตูล็อก
ไม่มึงต้องหาหินมาใส่เว้ย
มันล็อกเนี่ยมันล็อกเนี่ย หินน่ะกูมีแต่มันขึ้นล็อกไว้อะคืออะไรอะ
หึ
มึงลองมาใกล้ๆดิ
เนี่ยกูของกูก็ล็อกเว้ย มึงมีหินจริงหรือเปล่าโอเค
มีกูถือให้ดูเลย อ๋อ
เอาแล้วทำยังไงอะ
เนี่ย ไม่รู้อะ ฉากจบใหม่เหรอ
หึ
มันต้องทำไงอะเร็วๆนี้เหรอ
อะไรเร็วๆนี้หมายความว่าไงวะ อัปเดตนี่เหรอ
เฮ้ยแต่ข้างนอกมันเป็นอันนี้นะ
ใช่มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นแบบอะไรขาวๆไม่รู้อ่ะ
เอาไงดี เจ๊ว่าไงดีวิชานินจาต่อตัวไหม
แล้วทำยังไงอ่ะ
เผื่ อมันจะมีแบบมุมปุ๊บเข้าไปได้ นี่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 เดี๋ยวกูลองเอง
อ่ะ
แม่มันวางได้กี่มุม มันต้องวางให้ครบกันหรือเปล่า
ไม่รู้ เฮ้ยไอเค เดี๋ยวนะ
มึงเก็บ E ทำไมล่ะมึงก็เก็บกด
ทำไม
E อ่ะ
กดต้องกด C เออสามมุม แล้วไงต่อ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไปแล้วกูควางแล้วคลิป
ไม่มีไอเค
คืออะไรวะ
ไอเคมันขี้โม้ไอเค
เฮ้ย คบเพลิงคบเพลิงถือคบเพลิง
เออว่ะ อ่ะกูต้องคาบคบเพลิงใช่ป่ะคาบคบเพลิง อ่ะ ได้ป่ะ
คืออะไรวะ
เนี่ยมันเสียบแล้ว
หรือว่ามันต้อง
มันต้องหาอะไรมากดเว้ยไอเค
กูไม่ใช่อ่ะมันมีไดนาไมต์มาเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อเฮียอะไรวะ
งั้นมึงกับกูลองวางสองที่พร้อมกันไหม จุดแล้วก็วางพร้อมกันอ่ะ
อืม
หรือมันให้ว่าวางประตูวะ
คืออะไรวะไอเคมึงลองไปหาข้อมูลหน่อยสิ
ได้ได้แบบมึงลองมาจุดแล้วก็วางตัวสีพร้อมกูดีกว่า
กูไม่เกี่ยวอ่ะเนี่ยมันให้กดอะไรอ่ะ
ไอ้มึงถือไดนาไมต์ขึ้นมาแล้วก็จุดแล้วก็กดตัวซีวางพร้อมกู
ได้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  เอาไดนาไมต์กูหมด โอ้ย อันนี้มันมี flare เว้ยเคมี flare กับไดนาไมต์อ่ะสองอัน
มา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  มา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 
อ่ะกูมีไดนาไมต์ละ
มา
ไดนาไมต์ตัว มากด L ฟืบจุดละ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 
กด L อัพ จุด แล้วกดสีปักอะนะ
กด C ปักกด C ปัก
ไอ้เหี้ย
มันคืออะไร
หรือต้องใช้ไอ้นี่วะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไอ้มึงมีแต่ท็อปอีกวะ
นี่มันต้องหาอะไรหนักๆมาวางไว้เคแล้วมันเป็นรูปนี่คืออะไรอ่ะ แต่กูไม่มีหินแล้วนะตอนนี้คือกูไม่มีหินในตัวไง
กูมี